สวัสดีนะครับเพื่อนๆ สามสิบ วัน rtg อี พี สิบแปด ในช่วงเทศกาล FUTTIES Team สี่ ก็ได้กลับมาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ วันนี้จะเป็นการทำทีมครั้งสุดท้ายนะครับ ทิ้งทวนเทศกาล FUTTIES Team สี่ ก่อนที่วันศุกร์นี้ทีม ห้า จะมานะครับ แล้วผมไม่ได้login เข้ามาหลายวันแบบนี้มีแพ็คอันไว้เปิดเยอะมากนะครับแปดสี่คูณสิบ แปดห้าคูณสิบ แปดสิบสอง พี พี แพ็ค Exchange เอส บี ซี แพ็คการันตี เก้าสิบสี่ พี จี เก้าสิบ ไอคอนโหโคตรเยอะ เดี๋ยวไปจัดกันรวมถึงการ unlock เมียแฮมวันนี้ได้แน่นอน เพราะว่าผมทำจนเหลือ squad สุดท้ายแล้วยังไงวันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นผมเอา front four ทีม full ที่แบบว่าน่าจะดีที่สุดตั้งแต่เราเล่นมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะวันนี้ถือว่าค่อนข้างครบแบบแทบจะไม่ขาดอะไรแล้วขาดนิดหน่อยในการประกอบให้ดีขึ้น แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเปิดได้ตัวอะไรอีกเพราะทุกซองที่เพื่อนๆเปิดไปก็มีโอกาสออกตัวดีๆเสมอ ผมหลังๆมาในทุก อี พี ต้องมีนักเตะใหม่นะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ peak กว่านั้นได้อีกไหมนะครับเพื่อนๆโอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของ อี พี สิบแปด กันเลย อย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้กันด้วยนะ ไปเลยกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 24 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ Big Jew FIFA ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ทีมเขายังไม่พูดถึงเพราะมันเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ สตาร์ทมาอย่างแรกเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดู เอส บี ซี ก่อนนะครับ เยอะเลยนะ มีทั้งนักเตะมาด้วยนะเนี่ย ก็จะเป็นพวกนี้ อันนี้เป็นอันที่ repeatable ไอคอนกับนักเตะปกติ อันนี้สแปมได้จนเรื่อยๆได้เลยนะ แต่ว่ามันก็ผมทำไปเยอะมากแล้วนะ ยังไม่ค่อยออกดีๆเท่าไหร่ทั้งทั้งสอง ไอ ดี เลยนะสองสองอันเนี้ย แต่ว่ามันก็ได้ลุ้นอยู่ครับ แต่ว่าอันที่มันแบบอย่างเงี้ยมันทำได้แค่สองครั้งแต่มันใช้การ์ดเยอะหน่อยแพ็กการันตีอันนี้ก็ลองได้นะครับในเมแฮม squad เอ้ยเหลือสอง squad ว่ะผมนึกว่า squad เดียว ไม่เป็นไรได้อยู่ดีสอง squad ก็ได้อยู่ดีครับ ไม่มีปัญหาเมื่อวานมีบอบบี้โมตัวนี้มา ผมเอาไปลองเล่นมาแล้วนะ ในคลิปที่ผมลงเมื่อวานในช่องนะครับ ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับ คือจะดีสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกองหลังแจ่มๆนะ แต่ถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะครับแปดหก พี พี แปดสี่คูณสิบ แปดห้าคูณสิบ อีกเยอะเลยนะครับ ได้วันละสิบซองเหมือนเดิมก็สแปมมันเข้าไปนะครับ มา key match up มาแพ็ค exchange เดี๋ยวจัดเต็มกันแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จริงๆนักเตะน่าจะมีพวกโซนนี้ด้วยนะที่ผมมาใน อี พี ที่แล้วเนี่ยไม่น่าทันนะออเลเชมเบอร์เลน มอร์เลนเทส เมอร์ฟี่ตัวนี้เพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับ ก็ข้ามๆไปเถอะพวกนี้นะครับ ไหนจะของรางวัล Division Level อีก เราเล่นกันไปแล้วเนาะ week นี้ผมอยู่ rank สี่แล้วนะสำหรับซีรีส์เราไม่ได้ไต่เยอะแต่ก็เล่นไปเล่นมาก็ขึ้นมา ดี สี่แล้วเหมือนกัน <laughs> จริงๆ น่าจะพอแล้วแหละ ไม่น่าไต่ขึ้นไปเยอะกว่านี้หรอก โอเค ผมก็ต้องเลือก option กลางอยู่แล้วนะครับทุกคน รับมาเลยนะ มาครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมไปนั่งไล่ทำการ์ดมาแล้วนะ ก็จะเริ่มจาก แปดสิบสี่คูณสิบ กันก่อนเลยเนาะ เลยเลยครับ อันนี้คือซองแรกของ อี พี สิบแปด let's go อย่าบอกนะ <laughs> ผมไม่ได้โชคดีขนาดนั้น Team of the Season เหรออันนี้นะครับ ต้องแอบรอดูนิดนึงเผื่อมันพลิกข้างหลัง นี่บัตเย่เหรอ Let's go แบงมีแล้วไม่ใช่เหรอวะ ซ้ำมาดิ <laughs> เหมือนเหมือนว่าซ้ำนะ แต่คือแบบ rate คือสูงมากนะครับ เออใช่งั้นผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสินะ หลังจากบัตเย่ซ้ำก็เอามาทำแคมเปญ เก้าสิบสี่ บวกอันแรกของ อี พี นี้กันเลยนะ ก็ยังลุ้นตัวดีๆเยอะมากๆนะครับ ที่ผมอยากได้มากสุดก็นักเตะอาร์เซนอลแหละ เพราะมีอยู่ทั้ง สามสี่ ใบเลยที่เป็นตัวท็อปนะครับอ่ะไปฮาเวต อ่าไม่ได้ ซาบิเซอร์นะครับอ่ะเพเปอร์ต่อดีกว่าแปดสี่คูณสิบไปต่อ นี่เก้าสิบนี่เก้าสิบกับใครเนี่ย ปึ๊บวาดี้ ฟุตตี้มาแล้วฟุตตี้ let's go นี่การอะไรอ่ะ เอ้ยซาร่าไม่ มันหลอกผมว่าผมเห็นอียิปต์ฟุตตี้ผมนึกว่าซาร่าตัวท็อปแม่งเอ้ยพอแม่งขึ้นกองหน้ามาปุ๊บผม what ผมนึกว่าผมจะได้ซาร่าเก้าเก้าแล้วแม่งบุญมีในกำบังจิมเงียมีตัวเก้าสี่มาหลอกอีกเหรอฮะ กูถามจริงเหอะเพื่อน อิสดาบอกนอนก่อนพรุ่งนี้ทำงานได้เลยครับเจอกันนะ ในโหมดติดจีโนล่ามากใช่ไหมเออหล่อจริงในเกมอะ ตัวที่กำลังมาคือเคซุสเหรออาร์เซนอลน่ะไม่ดีใจเท่าไหร่นะเคซุสมาเฉยๆแต่ก็เข้าใจแหละก็ก็ต้องเอาไปก่อนประมาณนั้นแปดสิบห้าคูณสิบบ้างลุยกันเลยครับ ก็ยังออกเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับตัวนี้น่าจะสตัดเก้าสิบเอ็ดนะ แคปโซบ้าแคปโซบ้ากับใคร การทีเอสไม่มีให้ลุ้นแล้วอ่ะ ลุ้นข้างในเลยแล้วกันว่าจะมีไอคอนอยู่ตรงกลางหรือเปล่าไม่มี แปดห้าคูณสิบอีกหนึ่งอัน What กูถามจริงเหรอโอ้มึงอีกแล้ว แปดห้าคูณสิบเนี่ยฮะ โอเคโอ้แค่นี้เองเหรอเนี่ยบูโน่กิมไรส์มีแพ็กการันตี futties ทีมหนึ่งถึงสี่ขอตัวจัดเก้าสิบเก้าได้ไหมใครก็ได้ ได้เก้าเจ็ด ได้เก้าเจ็ด วิมเฟตซาฮานะครับ rate ค่อนข้างสูงมากไปใส่เมียแฮมได้เลย โอเค อ่ะ เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปนั่งไล่ทำการ์ดต่อนะ เอซ่าเล่นแทนกาก้าเป็นพี่ไม่เอานะ สอง squad สุดท้ายของเมียแฮมจัดไป ลุยครับ ได้แล้วครับ squad แรกอ่ะไป ได้พอดีเลยครับ squad สุดท้ายอ่ะเรียบร้อย สิ่งที่เราพยายามทำกันมาตลอดหลากหลาย อี พี นะครับ ผมได้ใช้เวลาทั้งหมด ห้า วันนะตั้งแต่การ์ดเข้ามา on นะครับ เพราะว่านี่ยังเหลืออีก ห้าสิบห้า วันเลยก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วผมคิดว่าผมจะไม่ทำ เอส บี ซี อะไรแพงๆแบบนี้อีกแล้วนะ มันเหนื่อย มันเหนื่อยมากที่ผมจะต้องเสียการ์ดจากการโอกาสที่ผมจะได้ทำไอคอนหรือ พี ที จี เปิดเล่นเนี่ยผมก็ต้องมาเททำมันหมด มันได้เอาทุกอย่างไปจากผมแล้วอะ หมดไส้หมดพุงอะเพื่อนๆ อืมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะ My Queen อยู่จน end game แน่นอนนะครับสำหรับใบนี้นะ เรียบร้อยแปดสี่คูณสิบ นี่การ์ดอะไรอ่ะโกลาโซ่เหรอครับ เซอร์ลอสเหรอ เฮ้ย ฮีโร่ ไม่ โอ้โห ดีนาตาเล่ let's go premium fodder เลยนะเนี่ยตอนนี้นะครับ เอ้ย อยากได้พวกเดวี่เมนดี้โลโฟจังเลย กิมาโด อะไรอย่างเงี้ย ผมกำลังขายแบ็กซ้ายสุดๆเลย ขอแบ็กซ้ายตัวหนึ่งได้ปะ โรเบโตคาร์ลอสก็ได้ นี่อะไรเนี่ยยังจะบอกนะว่านี้ทองอ่ะกูถามจริง นี่ไปสี่คูณสิบไม่ใช่หรอ ผมไม่ได้เปิดผิดซองใช่ปะ จริงด้วย โอ้โห นี่การอะไรเนี่ย ฝรั่งเศสกองหน้า ไอคอน เฮเซเกอีกแล้ว โอ้ย ทุกทีแปดสิบเจ็ดคูณห้าเลยครับ <laughs> แต่จริงๆผมได้ไปครบหมดแล้วแหละ ซี เอฟ ไอ ไอคอนตรงเนี้ย ผมได้ไปครบแล้วทั้งโยฮันคัพทั้งกูลิตเลยมันไม่เหลือใครแล้ว เปิดตัวไหนมาก็ซ้ำหมด <laughs> จริงๆเลยไฮสเบิร์ก เก้าสี่ พี ที จี let's go อันที่สองแล้วก็เป็นอันสุดท้ายแล้วด้วยนะ มันทำได้แค่สองครั้งนะครับสำหรับอันนี้ ลุยเลย ขอเตโอได้ไหม เตโอเฮอร์นันเดสได้ยินนะ ไม่ได้ ได้เป็นอาราบาแทนนะครับเพื่อนๆนะ เอาไปก่อน โอเค อย่างต่อไปที่ผมจะเปิดคืออะไรเหรอ ผมว่าการ์ดผมแทบจะหมดแล้วนะ เพราะว่าผมเอาไป all in ทำซะเยอะแล้วนะครับ โอเค งั้นเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเพื่อนๆ ลองไปจัดทีมกันหน่อยนะ เพราะว่าวันวันหนึ่งมันก็ loop ประมาณนี้แหละ มันก็แทบจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจัดเล่นกันดีกว่านะ เพราะเราทำทีมกันมามากแล้ว วันนี้จะได้แบบมีโอกาสเล่นเยอะๆบ้างก็ดีนะครับ รับนักเตะใหม่มาเลยนะ เมียแฮม แล้วก็จริงๆก็จะมีอาราบาอีกคนหนึ่งนะ แบบนี้แล้วกันนะครับ ทีมเราไหนมาดูกันหน่อยว่ายืนยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะ เอาเวลันปีกซ้าย ล่าสุดที่ผมจัดไว้ผมเอาเมียแฮมมาเล่นเบอร์สิบ แล้วโยฮันคัพเล่นกองหน้า เออแต่ผมคิดว่าอาจจะต้องเป็นอองลีปีกขวาเนี่ยดีแล้วใช่ไหม เพราะมันเร็วไงมันก็จะกระชากได้ ก็เนี่ยเลือกระหว่างเนี่ยโยฮันคัพกับเมียแฮมว่าใครจะขึ้นไปเล่นเบอร์เก้าแล้วใครจะเล่นเบอร์สิบแต่ผมจับยืนแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ไม่น่าใช่ปัญหาใหญ่ของเราแล้วนะครับ ตาแรกไหนดูทีมคนอื่นกันหน่อยในช่วงเทศกาลท้ายภาคแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างฝั่งนู้นมีการินชาด้วยนะ แต่ว่า front four ทีมผมตอนนี้มันโหดสุดๆเลยสิโยฮันคัพเมียแฮมโอเวลันอองรีแบบนี้ ผู้การกูลิตยาย่าตูเล่ perfect team ขนาดนี้
Passing football has been excellent.
ยังไงก็ไปสู่ความเป็นเลิศแน่นอนใช่ไหมนี่เห็นถึงความพยายามในการที่จะได้พวกนี้มาไม่ได้ได้กันมาง่ายๆนะ บอกเลยเมียแฮมมีทำมากี่ อี พี แล้ว
Oh, he can score.
โยเวลันนี่ได้ตั้งสามสิบเกมกว่าจะได้มา ไอ้เดี๋ยวก็เสียจุดโทษหรอกไม่โหยจริงๆเลย เออแต่ว่าไปแนวรุกผมยังไม่มีนักเตะยุคปัจจุบันเลยนี่หว่า
Forward, what can they do from this position?
<laughs> ไอคอนไม่ดิตั้งแต่กองกลางไปจนถึงกองหน้าไม่มีนักเตะยุคปัจจุบันเลยสักก็คนเดียว เพิ่งเห็น
To give them the lead here.
เอ้าเสียจุดโทษโดนสองนิ้ว
Well, I don't think they've been at it today, but maybe, just maybe, that great save will inspire them now.
Well, maybe a chance for them now to alleviate the pressure.
มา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 ดู your thing นี่ ค่อยๆเปิด space spacing มา spacing มา
Can they make something happen?
ไหล เข้า
Put them in front.
ล็อกอีกทีนึง
Yes is the emphatic answer. And you have to say it was.
Let's go.
Garrincha. Chance for the leveler.
เอา ผมนึกว่ามันจะจบครึ่งแรกแล้วเว้ย มันโดนตีเสมอแล้วทาทีสุดท้าย
Good-looking sequence. Can he give them the lead?
มึงมาดิ Let's go.
Put it away to make it a hat-trick.
แฮตทริกเลยเหรอโยฮันเกมนี้ เอ้านี่เป็นการพิสูจน์แล้วใช่ไหมว่าคิงคัพควรจะเล่นเบอร์เก้า
Will he finish?
อู้ลูกที่สี่ของคิงคัพครับ ห้าสาม
Not a scoreline we see
อันไหนเมียแฮมอยู่ไหน เฮ้ยเมียแฮมยังไม่ได้ทำมาเหรอทำมาแล้ว แต่เงียบ
David Alaba. Well, we have twenty minutes
อยู่นี่อ๋อ อ๋อช่วยเล่นเกมรับอยู่ โอ้โห
And there is the goal! He's found the net! Joy
ห้าลูกคนเดียวห้าลูกคนเดียวเลยอ่ะ โอ้ โห
What an extraordinary score.
Machine มาครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาเล่นใน FUT Champ Playoff แล้วนะ
The break has stopped. Really top quality defending.
Well, they've started the game really brightly, and that was so close to taking the lead.
Well, it should boost their confidence. They can't afford to
<laughs> สวยมากเมียแฮม let's go
That's useful play. Disappointing end for the move.
มาดิ มึงมาดิ เดบอม โอ้โหรอบนี้มันขยับโกแล้ว แม่งไม่น่ายิงเลย
Quality save. Great
รีบไปหน่อย
Mia
โอ้โห กูถามจริง มันยังไม่โดนลูกที่สองได้ยังไงเนี่ย
That gone in, the game was firmly in their hands. Now, though, they've got to make sure.
โอ้โห ใครจะไปตามทีนี้ <laughs> งานใครดี งานใคร โอ้โห หลุดขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห เลือกยากครับเพื่อนๆ ตอนนี้เมแฮมกับโยฮันครับอ่ะ เขาพยายามจะเลือกตำแหน่งกองหน้า เขากำลังดูอยู่ว่าใครจะได้เล่นอ่ะ
Dragons to mount a response.
อันนี้คิดหนักเลยนะเนี่ย เพราะว่าเกมที่แล้วโยฮันยิงไปห้าลูกอ่ะ ตอนนี้เมแฮมก็แบกมาสองลูกคนเดียวแล้วอ่ะ
Might still work out for them. And no nonsense defensive clearance.
โอ้โห โอ้ยมันจังเลยเพื่อนๆโคตรมันเลย <laughs> นี่แหละความสุขของเราในช่วงท้ายภาคนะครับเพื่อนๆที่เราจะมีนักเตะระดับ stat เก้าสิบเก้าไปเล่นเนี่ย มัน happy แบบนี้จริงๆแฮตทริก
Sonia Bonpastor.
เดี๋ยวผมใกล้จะได้ฮาแลนด์แล้วด้วยนะเนี่ย การลินชาเหมือนว่าจะได้แล้วด้วย ดูแล้วไม่น่าได้ลงว่ะฮาแลนด์อ่ะผมผมไม่ค่อยถนัดเล่นมากอยู่แล้วด้วย แต่เก่งมากด้วยนะฮาแลนด์นะถ้าใครลองก็เอาไปเล่นได้เลยนะครับ
Does need to cover. Well, they promised
แต่ผมดันถนัดเล่นกองหน้าสายเลี้ยงบอลติดเท้าไปแล้วไง แบบบูตาเมแฮมเนี่ย โยฮันคัพเนี่ยทางของผมเลย แต่ใช่เล่นตัวแบบมาหม่งหม่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวทำไม่ได้ ตัวที่แบบ อุ๊ย ตายด็อกบาฮาแลน เลวานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ทางของผมเลยเอนอะไรอย่างเงี้ย มาลูกสุดท้ายปิดเลยโยฮันครับ
Well, the defenders know they
ตัดสินใจไหลแทนครับ โอเคครับ โอเคครับลูกที่สี่ มีขาซ้ายไว้สักตัวก็ดีอะ โอเคแต่อองลีมันก็สู้เพื่อตำแหน่งของมันเหมือนกันนะดิเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆหลังจากเล่นเกมเมื่อกี้จบนะครับมันมีคนออกไปตางด้วยผมก็เลยทำ quest Daily Play ตรงนี้ครบแล้วนะครับก็เดี๋ยวรับแพ็คให้เปิดนิดนึงนะก่อนที่จะไปเล่นต่อกันนะครับตรงนี้ผมจะได้เกโยโร่ด้วยนะเสร็จเก้าสิบแปดจากการเล่น Daily Play ครบห้าวันนะครับก็เดี๋ยวน่าจะเอาไปย่อยนะเกโยโร่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ quest ของ Y ตรงนี้เดี๋ยวต่อต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะทำ quest อันนี้นะที่เล่นให้จบโหมดไหนก็ได้นะครับมีนักเตะจากบุนเดสลงสามตัวมันจะได้ เอ็กซ์ พี อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับซึ่งมันจะช่วย boost เอ็กซ์ พี ผมเยอะมากเลยตอนนี้ผมมาแตะเลเวลสามสิบเก้านะจากการทำ quest ไปเรื่อยๆได้การลินชามาแล้วแล้วก็มีแพ็คแปดสิบหกคูณสิบเอ็ดด้วยส่วนฮาแลนด์เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดทำ quest ไอ้นั้นที่ผมบอกก็คือถึงแน่นอนนะครับสำหรับเลเวลสุดท้ายของซีรีส์เราก็ถือว่าตามเป้านะตอน อี พี หนึ่งผมก็พูดไว้ว่าอย่างน้อยตอน อี พี สุดท้ายเนี่ยผมต้องได้ฮาแลนด์ให้ได้แล้วมันก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับวันนั้นนะ แล้วก็การจะเก็บทั้งคู่เลยนะทั้งการลินชาแล้วก็ฮาแลนด์เลยนะจริงๆการลินชาอาจจะมาตอบโจทย์ตัวตำแหน่งกลางรุกที่ผมรู้สึกว่ายังแปลกๆอยู่ได้นะ เออจริงแล้วอองลีไปเล่นปีกซ้ายแทนโอไวรันไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ให้อองลีมาคอยปั่นนอกกรอบสวยๆผมว่าก็น่าจะเป็น move ที่ดีนะแล้วก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวไปขอเปิดแพ็คตรงนี้ก่อนนะมีแปดหกคูณสิบเอ็ดนั่นแหละเอาแปดสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดก่อนก็ได้เอามา สามรอบแล้วเรื่องไอคอนเนี่ยผมไม่หลงกลกับมันละเทสเก้ทุกทีแหละ คิดว่าผมจำไม่ได้นะแปดสิบหกคูณสิบเอ็ดจากเลเวลสามสิบเก้าเลยนะเฮ้ย เลเวลสามสิบเก้าให้อะไรผมมา ดีสุดแล้วจริงดิ ดีสุดแล้วจริงดิ โอ้อะไรวะเนี่ยโอเคงั้นผมจะเอาการินชาไปเล่นด้วยเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเอาโอเวรันออกเนาะเอาอองลีไปเล่นปีกซ้ายแทนแล้วเดี๋ยวการินชาเนี่ยจะให้เล่นกลางรุกนะแล้วก็โยฮันคัพกับเมียแฮมก็ดันขึ้นไปเล่นหน้าคู่กันนะครับกลางหน้ากับปีกขวาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมมาจัดทีมทำ quest เนาะใส่บุนเดสไปสามตัวซึ่งในกรณีนี้ผมใส่เป็นคิมมิดคิมาโดอันนี้คืออะไร คิมมิดคิมาโดแล้วก็เจเกนคอยเลอร์การ์ดใหม่นะครับยืนลงกันสามตัวตรงนี้นะได้ทำ quest ต่อได้ด้วยไปต่อกันเลยนะครับหลังจากไปเปิดแพ็คเมื่อกี้มานะมาเล่นต่อแล้วแล้วก็จัดทีมเหมือนที่ว่าไว้นะมีการลินชาเอ้ยเอ็มบัปเป้ตัวเก้าแปดไม่
Champions
ผมอยากได้มากเลยอะตัวนั้นน่ะ
Well, they need to bounce back today, Derek.
โอ้ ย
They weren't quite good enough last time out.
แล้วเขาเอาไปเคลือบเป็น การ์ดที
They've got to show more here.
วาย ด้วยไง และที่ผมอุตส่าห์ใส่แจ็คเก้นคอยเลอร์มานี่ยับแน่เลยแจ็คเก้นคอยเลอร์ผม โดนเอ็มบัปเป้เก้าแปดเผา
The initial eleven today for the hosts.
สาลายขาดแน่นอน
Petr Cech
ไม่เป็นไรเรามีตัวคอยสู้กับมันอยู่เรามี
plays alongside
ระดับ อเวนเจอร์
Maldini in central defence.
อเวนเจอร์ไหมล่ะ
Walker. Well, nothing to split the two sides, but this move looks promising. I think I spoke too soon. Wasn't the best of passes finally. Really sound defending.
มึงมาดิ
Henry. Now with Garrincha. Well, the fans really want him to score.
มึงมาดิโอ้
Bar is still reverberating. Henry.
ดวงแข็งเหลือเกินนะมึง
And a chance to whip it in here. Is this the moment?
โอเค เอลเป้เก้าแปดคือใครไม่รู้จักตานี้จะเป็นตาสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะ ก่อนจะไปเปิดแพ็คเล่นทิ้งทวนกันสักหน่อยนะครับ ยังเป็น FUT Champ Playoff อยู่นะอีกหนึ่งเกมนะครับ อุ้ยฝั่งนู้นทีมสวยมาก มีเจเรมี่ฟิมปงตัวเก้าเก้า ด้วย
Yeah, they played well in the last game, but they need to match that performance today.
โอ้ มามามา เล่นได้สบายเลย
Yaya Toure.
แต่ตัวมันจะเล็กอะก็เหมือนเหมือนเดิม
Can they forge ahead?
อ่าฮะ
And you've got to say,
นี่ลูกการยิงของอองรีแบบ signature นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเลียดเท่าไหร่ อาจจะ finesse shot แบบลอยนิดนึง แต่ถ้าจะให้เหมือนอะไรเนี่ย ต้องยิงแบบ finesse shot แปรแล้ว ในการเอียงนะครับ พอเล่นทางซ้ายนี่ก็จะเล่นก็จะฟินๆหน่อยเนาะ
Goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
อย่างตอนต้นนะผมไปเล่นทางขวา ไง
There's no stopping that. What a great finish.
อืมพอได้การลินชามาก็สบายหน่อยอะจัดทีกันอีกทีนึง
And good use of advantage. The referee allowing play to continue.
ทีมด้วย ครับ ไป
Who can he pick out?
ล้ม
Could be. Great defending.
โอ้โห นี่ก็ไม่ได้
But he's won
เดี๋ยวจะได้ลูกที่สองนะ ตาสุดท้าย
Ending corner.
บอกตรงนะเพื่อนๆ นี่เป็นทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งที่ผมได้เล่นมาในภาคนี้เลยนะ และไม่น่าเชื่อว่ามันจะได้ทีม full ที่ ไอ ดี นี้นะ ผมไม่ได้คิดไว้เลยอะ
And you just
ตอนนี้คือทีมแม่ง อะนี่อะไรอะ
goalkeeping.
You're absolutely right. What a save that is.
ทีมแม่งได้ดีกว่าทีมไอดีหลักผมแล้วอะบางบางตำแหน่งอะ
And there's the delivery.
แต่มันก็ยังไม่ได้ดีที่สุดในเซิร์ฟนะ ก็มีคนที่ทีมดีกว่าผมก็มีแต่สำหรับผมอะแค่นี้แม่งก็เกินแบบเกินคาดไปเยอะแล้วอะ ดิมาโดสวย
Very effective play in possession.
โอ้โหไม่ไม่ได้อ่ะจับแล้วครับแต่ยังไม่ได้ยิงอ่ะจริงครับ โอ้ดูยายาตูเล่แม่งเก่งเกินไปแล้ว โคตรเดือดยายาตูเล่กับกุลิตอ่ะบอกเลยว่า มันเอาบอลกลับมาเหมือน rebound อ่ะถ้าเป็นภาษาบาสก็คือการ rebound เยอะมากคือ rebound ให้เราอ่ะ หรือแบบเรียกว่าเป็นการ steal กลางสนามหรือเปล่าเออก็เรียกอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันเอาบอลกลับมาแบบ ball winner เป็น ball winner player ทั้งคู่เลย อยู่ในจุดที่ดีตัวใหญ่เร็วจ่ายดี
Oh, good vision from Ham.
ครบ โอ้โหใบแดงกับเพื่อนอย่างเงี้ย
Clean through, I certainly thought.
ไปสามเจแดนภาคใต้มึง
What did she make of it? Gullit.
โอ้โห มันจริงๆแล้วฝั่งนู้นคือไม่เปลี่ยนตัวด้วยนะมันจะเล่นหลังสามตัวจริงๆเหรอ
Kenny Dalglish.
อ๋อ สู้เลยใช่ไหมไม่เปลี่ยนแล้วด้วยใช่ไหม
Regain possession. Feeding it through. Garrincha.
ฝั่งนู้นมันสู้อ่ะเพื่อนๆเหลือสิบคนมันก็ยังสู้โดนตีเสมอ
Position here.
จุดโทษมึงจะเอาอีกใบแดงหนึ่งไหมล่ะ
To the spot. Penalty coming up. And to add insult to injury, it's the whistle, Stuart.
เอ อ จริงๆเล ย
Well, I agree with the pen.
เออมึงมาเด้มึงมาเด้ โอ้โห ball winner จริงๆ เนี่ยไล่เสียบผมอีกอะ
Here.
อืมหืมเสียบอยู่นั่นแหละ อืม
Incredible stuff.
สามหนึ่ง
Delete. Now with Toure. We saw the situation developing.
โอ้ย ball winner
Try!
ว้า
Sensational strike! And now he deserves to celebrate!
จบ ตอนนี้มึงตายเลย
Look at the replay here, because they don't come much better than this.
ตอนนี้มึงตายเลยไม่มีโอกาสฟื้นแล้วเพื่อนโอเคจบแล้วครับเพื่อนๆตาสุดท้ายสี่ประตูต่อหนึ่งโอเคงั้นหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำแพ็ค Exchange มาเปิดทิ้งทวน อี พี นี้สักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปไล่ทำก่อนนะแป๊บหนึ่งครับแพ็ค Exchange ผมทำมาทั้งหมดนะครับสิบแปดอันเป็นคูณห้าสิบเอ็ดหมดเลยนะผมเอาเงินไปซื้อการ์ดมาประมาณแสนห้านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดและรูดให้เพื่อนๆดูเหมือนคราวก่อนเลยนะจนครบไปเลยถ้าได้ตัวดีๆก็ค่อยหยุดดูแล้วกันเดี๋ยวจะ skip ไปเรื่อยๆเลยนะเลยครับสิบแปดซอง let's go อู้ โอเค ทองอีกแล้วถามจริง อู้อีคาที่ ท่าทางแปลกๆว่ะ ดูเหมือนดูเหมือนจะไม่ได้แล้วว่ะเพื่อนๆดูจากท่าทางแล้ว อย่าเอาดีๆ ลองเปิดปกติมั่งอันสุดท้าย วีดิกเหรอวีดิกวีดิก อ่ะหมดผมจะเอาการ์ดที่ได้มาทำพวกแพ็คแคมเปญกับไอคอนแล้วกันเดี๋ยวเปิดน่าจะทั้งสองอันเลยนะอย่างละอันแล้วก็ทิ้งทวนได้นะครับแปดสองผมคงไม่เป็น loop แล้วมั้งขี้เกียจละได้แล้วเก้าสิบสอง พี ที จี นี่การ์ดจาก Exchange ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ไหนดูหน่อยสิว่าจะได้อะไรทิ้งทวน อี พี สิบแปดหรือเปล่า ยังไม่ได้นะครับเจ้าเนเวสเหลือไอคอนให้อีกหนึ่งสล็อตนะเรียบร้อยได้แล้วครับแล้วก็การ์ดก็หมดเลยนะเพื่อนๆทิ้งทวน อี พี นี้ด้วยซองนี้เลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจออีกทีใน อี พี หน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาเล่นกันในช่วงเทศกาล FUTTIES Team ห้าเดี๋ยวก็มีตัวดีตัวแจมเข้ามา on แพ็คอีกเพียบแน่นอนรวมถึงการ เอส บี ซี ใหม่ๆอาจจะมีแนวรับคือตอนนี้ต้องการแนวรับมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยเป็นอาการเดียวกันหมดเลยคือแนวรุกนี่คือล้นทีมมากๆปีกซ้ายปีกขวากองหน้ากลางรุกมีหมดคู่กลางก็มีแต่ขาดเซนเตอร์แบ็กดีๆขาดแบ็กซ้ายแบ็กขวาดีๆกันซะเยอะก็ช่วยจัดมาให้เยอะๆหน่อยละกันนะสำหรับ อี พี หน้านะ อี เอ เราจะเฝ้ารอสิ่งนั้นกันนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมกันช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกด subscribe ผมหน่อยเนาะและเดี๋ยวผมจะเปิดแพ็คนี้แล้วก็ทิ้งท้าย อี พี นี้ทิ้งท้าย อี พี นี้ไปที่ซองนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี สิบเก้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> ปิด เจอกันครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองถ้าเพื่อนคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะและก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ